สวัสดีค่ะ ดูดวงสบายๆสไตล์หมอดูก้อยอีกครั้งแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงของชาวราศีธนูประจำเดือนกันยายน 2561 ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาดูคลิปดูดวงกับหมอดูก้อย ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็หากสนใจดูดวงส่วนตัวเข้าไปใน Facebook หมอดูก้อย 294 วันนี้เรามาดูดวงกันเป็นราศีธนู ราศีธนูคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาถึง 15 มกราค่ะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีธนูนะคะ ดูดวงเราใช้ไพ่ยิปซีนะคะ ในการทำคลิปดูดวง ก็อาจจะไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรามาเริ่มดูเลยค่ะ อันนี้เป็นหยิบมาเป็นความรักของคนโสดนะ ความรักของคนโสดนะเป็นไพ่เดอะสตาร์ค่ะ มันก็เลยจะสรุปเลยค่ะว่า คนโสดของชาวราศีธนูก็ยังโสดสนิท ทำไมถึงโสดสนิท เพราะท่านบอกว่ามีใครไหมคะ ถามท่านนะว่าทำไมโสด ทำไมไม่อยากมีแฟน ท่านอยากจะบอกว่า อยากมี แต่ถ้ามีแล้วมันไม่ดี มีแล้วเอาแต่ปัญหามาให้ ไม่มีดีกว่า ถึงฉันโสด ฉันก็เลือกนะ ฉันก็จะบอกอย่างนี้ เพราะว่าคนโสดชาวราศีธนูเดือนนี้ ใช้ชีวิตสบายๆ อิสระ มีเกณฑ์ท่องเที่ยวนะคะ เดินทางทางไกลต่างแดน มีความสุขกับหน้าที่การงาน มีความสุขกับครอบครัวนะคะ กับครอบครัวของตัวเอง มีความสุขกับการได้ซื้อสิ่งของอะไรที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ ถามว่าอยากมีแฟนไหม อยากมี แต่ว่าไพ่6ไพ่7ถ้วยค่ะ มันก็จะมาตอกย้ำว่าขอเลือกหน่อยเถอะ เอาให้มันแจ่มๆเลยนะคะ คำว่าแจ่มๆของท่านนะไม่ใช่ว่าเลือกว่าให้รวยหรอก แต่ท่านบอกว่าขอเป็นคนดี ถ้ามันไม่ดีอย่าเข้ามาเลยนะคะ บางทีไปขอพรด้วยว่าสาธุขอให้พบเจอคนดีเถอะนะคะ คนโสดบอกว่าไม่เป็นไร โสดตอนนี้มีความสุขนะคะ มีความสุข ก็เป็นชีวิตที่สุขสบายอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีคู่ เป็นคนโสดที่มีความคิดอิสระเสรีค่ะ มองโลกในแง่ดีอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่เรามาดูความรักของคนมีคู่กัน ความรักของคนมีคู่ นี่ไพ่ The Devil อ่ะ มันเป็นไพ่ที่มันเกี่ยวกับ ความวุ่นวายในครอบครัว ความวุ่นวายในครอบครัว หรือการรู้สึกถูกหลอกลวง หรือ มันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ มันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามา มันทุกข์ใจ มันมีการขัดแย้งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน ระหองระแหงเรื่องของการเงิน หมุนเวียนกันอยู่เงี้ยค่ะ คือในไพ่เนี่ย คือตัวท่านเองก็เหมือนกับ ทะเลาะกับคู่ครองเรื่องไม่ตัวท่านถูกหลอกลวง คู่ครองก็ถูกหลอกลวงเรื่องของการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเงินมันสะดุด แล้วมันทำให้เกิดปัญหาครอบครัวคือมาทะเลาะกันเอง เพราะว่าเรื่องของการเงิน อันนี้ก็จะบอกท่านนิดนึงค่ะว่าช่วงนี้ก็ระมัดระวังอารมณ์กันค่ะ เพราะว่า มันเป็นอารมณ์ที่ว่าหงุดหงิดใส่กันเรื่องนี้เรื่องเดียวมากๆเลย โอกาสที่จะ เหมือนความเบื่อมันก็มาเยือนนะคะ เหมือนตัวท่านเองก็มองว่ามันทำไมมีแต่ความทุกข์ นะคะ จิตใจมันก็เริ่มจะผันแปรเพราะมันทะเลาะกันบ่อยมากๆ เรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัว เรื่องของการเสียรู้ของคนในครอบครัว นะ กับอันนึงไพ่ The Devil เนี่ย ไม่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของใครคนหนึ่ง ที่เกี่ยวกับเล่นการพนันแล้วบอกไม่ได้ พอบอกไม่ได้มันก็สะท้อนภาพว่าครอบครัวมีปัญหาละ ไม่ชอบที่คู่ครองเป็นแบบนี้อยู่เนี้ยค่ะนะคะ เพราะว่าการเงินมันก็เลยสะดุดไป มันก็ทะเลาะกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยค่ะ ก็หมอดูก้อยก็ขอจบการดูดวงสำหรับความรักของชาวราศีธนูไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ